คิดถึงวลนิดเพื่อรักษาความรักให้ยั่งยืน เนื้อหาจากเพลงกระแจจันทร์ที่แม้ขับร้องโดยนักร้องรุ่นใหม่แต่ยังคงตรึงใจ ต้นฉบับนี้จากน้ำเสียงของฉลองศรีมเสถียรและอารีนักดนตรีสองบุคลากรคุณภาพของช่องสี่บางขุนพรหมที่ทำให้เพลงนี้เป็นที่นิยมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งแรกของประเทศไทยเมื่อราว ห้าสิบ ปีก่อน หนึ่งในบทเพลงแห่งความหลังนำมาขับร้องอีกครั้ง เพื่อรำลึกและเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นคอนเสิร์ต หนึ่งร้อย ปีชาตกาลคุณจำนงรังสิกุล บิดาแห่งโทรทัศน์ไทย ไม่เพียงบัญญัติศัพท์เพลงลูกทุ่งจนเป็นเอกลักษณ์ที่เด่นชัดของบทเพลงที่สะท้อนวิถีธรรมชาติและชีวิตชาวไร่ชาวนา แต่จำนงยังผลิตรายการลูกทุ่งกรุงไทยที่โด่งดังไปทั่วเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สร้างกระแสให้ผู้ชมผู้ฟังหันมาฟังเพลงลูกทุ่ง ยิ่งมีดารารับเชิญมาร่วมร้องเพลงด้วยแล้วก็สร้างความนิยมจะเป็นอีกรายการเพลงต้นฉบับที่ส่งอิทธิพลมาถึงรายการเพลงลูกทุ่งในปัจจุบัน
หัวหน้าก็มีความคิดว่าเอ๊ะเพลงลูกทุ่งเนี่ยเขาร้องกันอยู่ในชนบท ทำยังไงถึงจะให้คนกรุงเนี่ยได้สัมผัสว่าเพลงลูกทุ่งนั้นมันมีเนื้อหาสาระที่น่ารักนะมันมีมันเป็นความซื่อๆของคน แล้วก็ไม่ใช่ว่าเพลงลูกทุ่งจะเป็นเป็นสิ่งที่ต้องคนดูถูกว่าเอ๊ะฉันเป็นคนกรุงฉันร้องเพลงลูกทุ่งไม่ได้หัวหน้าก็เลยหยิบเอาเพลงลูกทุ่งเข้ามาไว้ในรายการในจอสี่เหลี่ยม โดยใช้ชื่อว่าลูกลูกทุ่งกรุงไทย แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยฝึกร้องเพลงลูกทุ่ง
บุคคลผู้เหมือนภาพฝันผู้นี้คือ จำนง รังสิกุล
จำนงรังสิกุลเป็นผู้บุกเบิก ปูพื้นฐานและพัฒนาวงการโทรทัศน์ไทย
คุณแม่ชอบล้อคุณพ่ออยู่บ่อยๆว่า
โดยนำความรักในสุนทรียศาสตร์หลายแขนงทั้งละคร
จำนงรังสิกุล
ดนตรีและวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์เป็นรายการหลากหลายแนว
ในฐานะข้าราชการประจำกรม
ทั้งสาระและบันเทิงเช่นลับแลกลอนสด
ได้ใช้ความรู้และประสบการณ์
ปัญหาพาหมีและโต๊ะกลมไทยทีวี
ทั้งรายการข่าว เอง
และยังเป็นผู้ก่อตั้งรางวัลเมขลาและโทรทัศน์ทองคำ
รายการศิลปวัฒนผลักดันให้เกิดการมอบรัฐ
สร้างคนวงการบันเทิงไว้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
และนั่นคือความเหน็ดเหนื่อย เพื่อคนทำงานโทรทัศน์เป็นครั้ง
คุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรา แต่คุณจำนงเป็นผู้ที่ให้กำเนิดทางด้านวิชาชีพ ที่มีทุกวันนี้เพราะคุณจำนงรังสิกุลค่ะ ท่านสั่งสอนเราท่านอบรมเราให้เราเนี่ย เป็นนักแสดงที่ดีนะคะ แล้วก็สามารถแสดงได้ทุกทุกๆบทบาท แล้วก็สามารถจะร้องเพลงได้ทุกๆแนว คนที่เข้าไปทำงานช่องสี่นะคะ ลูกๆของท่านเนี่ยจะต้องทำได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นภาคหนังเล่นละครร้องเพลง
นะคะในฐานะที่พวกเราทุกคนทีวีช่องสี่บางขุนพรหมเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของท่านและเป็นผู้ที่ปั้นท่านปั้นแล้วก็อุ้มชูพวกเรามานะคะก็ทำให้ท่านเพื่อระลึกถึงพระคุณท่านนะคะที่เป็นผู้ก่อตั้งทีวีช่องเป็นผู้ที่วางพื้นฐาน รายการทางทีวีช่องสี่ค่ะคอนเสิร์ตนี้จะได้ดูการจัดรายการในยุคทีวีช่องสี่เปิดใหม่ๆนะคะในยุคสิบห้าปีแรกแล้วก็จะได้ความสนุกแล้วก็จะได้ซึมซับ ความสุนทรีของเนื้อของเพลงในยุคพรานบูรณ์ในยุคล้วนควันธรรม
การแสดงและบทเพลงไพเราะทั้งจากรายการเพลงลูกทุ่งกรุงไทยและการตอบปัญหาพาหมีนำกลับมาให้ชมอีกครั้งเพื่อรำลึกถึงรายการโทรทัศน์ยุคก่อนรวมถึงบุคคลสำคัญผู้วางรากฐานให้วงการโทรทัศน์ไทยในคอนเสิร์ต หนึ่งร้อย ปีชาตกาลคุณจำนงรังสิกุลจะแสดงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่โรงละครแห่งชาติ